สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดมินอีกหนึ่งคันค่ะสำหรับคันนี้เป็น Harley Davidson Low Rider นะคะ สเปคของคันนี้เป็นรถปี 2020 ค่ะลูกค้าสำหรับ Low Rider นะคะก็จะมาพร้อมกับหน้าจอนะคะที่เป็น 2 หน้าจอแบบนี้เลยนะคะสำหรับเลขไมล์คันนี้ค่ะเพียง 9,400 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ สำหรับ Harley Davidson Low Rider ปี 2020 คันนี้นะคะ เป็นสเปค MY ค่ะ ตัวประกอบไทย เครื่องยนต์ 107 Cubic ค่ะ Milwaukee 8 1745 cc นะคะ ตัวรถค่ะก็เป็นสีที่เป็นลวดลายพิเศษเอกลักษณ์เฉพาะ Low Rider รุ่นนี้เท่านั้นนะคะ ก็เป็นสี Vivid Black ค่ะลูกค้าเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็จะมีลวดลายเป็นสีน้ำเงินตัดกับแดงแบบนี้เลย เรียกได้ว่าเห็นสีนี้ก็คือรู้เลยว่าเป็น Low Rider แน่นอนนะคะ แล้วก็เอกลักษณ์เฉพาะ Low Rider ก็คือหน้าจอนั่นเองค่ะ หน้าจอของ Low Rider มีทั้งหมด 2 หน้าจอด้วยกันนะคะสำหรับจอล่างนะคะก็จะเป็นวัดรอบค่ะ เป็นเข็มวัดรอบนะคะ จอบนเป็นเข็มความเร็ว เลขไมล์รวมที่เป็นดิจิตอลค่ะ แล้วก็ไฟแสดงสถานะต่างๆ อันนี้เป็นหน้าจอที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Low Rider ตั้งแต่รุ่นก่อนยันรุ่นปัจจุบันนะคะ แต่ในปัจจุบันในปี 23 หน้าจอ Low Rider ได้เปลี่ยนไปแล้วรวมกันเป็นจอเดียวแล้วนะคะ ถ้าใครที่เป็นแฟน 2 หน้าจอแบบนี้ก็ต้องเก็บรุ่นก่อนยันรุ่นปี 21 นะคะ แต่หลังจาก 21 นะคะ ก็คือจะรวมเป็นจอเดียวแล้วค่ะ สำหรับบังโคลนหน้าบังโคลนหลังจะเป็นสีดำล้วนไม่มีลวดลายนะคะ ลูกค้าสำหรับของแต่งค่ะ จะมาพร้อมกับท่อ True Butter 2 ออก 1 นะคะ กรอง Screamin Eagle ค่ะ จูนกล่อง Vance&Hines Fuelpak นะคะ ชุดโม่งเป็นโม่ง Club Style นะคะ ก็จะมาพร้อมกับชิลแบบนี้เลยค่ะ แฮนด์เป็นแฮนด์ Club Style เช่นเดียวกันสูง 12 นิ้วนะคะ ลูกค้า เบาะก็เป็นเบาะเดิม Low Rider นะคะ Sissy Bar ค่ะ หรือว่าพิงหลังคนซ้อนเป็นของ HD นะคะ นี่ค่ะ เครื่องยนต์ Milwaukee 8 นะคะ ก็ขับขี่ง่ายนะคะ ลูกค้าใช้เดินทางทุกวันได้ค่ะ ก็จะไม่ได้ดุดันเท่าเครื่อง Twin Cam แล้วนะคะ ก็จะขี่ใช้งานง่ายค่ะ ไปดูอีกด้านหนึ่งกันค่ะ รถเจ้าของมือเดียวเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลวดลายทั้งสองด้านก็คือเป็นลวดลายเดียวกันเลยค่ะ ฝาเดอร์บี้เดิมนะคะ สีโครเมียมค่ะ คันนี้รถปี 20 นะคะ เลขเกียร์ 20 นะคะ รถสวยเลยค่ะ คาดกลางถังน้ำมันนะคะ เป็นสีโครเมียม ฝาถังน้ำมันเป็นสีโครเมียมทั้งหมดนะคะ สำหรับราคาค่าตัวค่ะ ตารางการดาวการผ่อนเดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างค่ะ ลูกค้าที่สนใจสามารถโทรหรือทัก Line Official หาแอดมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปกับ Harley Davidson Low Rider ปี 2020 คันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ